คือหยังบุนี่วะโบท็อกซ์บ่คือหยังโอ้ยบ่รู้เรื่องครับผม บรรยากาศครับขึ้นเสียงครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ พาเดินทางเข้าโซลครับผม ครับบรรยากาศข้างหลังนี่ก็คือ บขสครับ เทอร์มินอลครับผม ตอนนั้นนี่เวลาก็ สองโมง นิดๆครับ อ่ะเราจะพา เดินทางไปด้วยรถคันนี้นะมั้งครับ คิดว่า รถออกประมาณสามโมงครับสามโมงยี่ นี่ก็เป็น เทอร์มินอล ยอจูครับผม แล้ว เตรียมตัวเดินทางไปพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ก็ อากาศติดลบอยู่สองครับผม อ๋ออันนี้ก็ มาเดินทางไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ นี่คือบขสครับผม ครับ ชานชาลาที่หกนะครับ ที่สิบสองนะครับเดือนสิบสองเวลาเก้าโมงยี่สิบนะครับเบาะที่ยี่สิบ เบาะที่นั่งนะครับ เฮาก็ย่างมาตามบ้านนี้เลยครับเนี่ยชานชาลาที่สี่ ที่ห้าที่หกถัดไปนะครับเนาะเดี๋ยวรถ ก็สิมาจอดครับผมนี่แหละการขี่รถเมล์ในเกาหลีครับ มันก็คล้ายๆกันบ้านเฮาล่ะครับซื้อตั๋วมาปึ๊บชานชาลาหม้องใดที่นั่งหม้องใดนะครับเนาะ คล้ายๆกันนะครับไปบ่ยากมาบ่ยากครับ ลองเบิ่งนะครับเด้อไปบ่ค่อยค่อยไป นี่ครับ รถก็เข้ามาแล้วนะครับเนาะ นะครับรถคันนี้แหละครับ ขึ้นรถกันเลยนะครับเนาะ หาที่นั่งนะครับ หมดแล้วครับ ไปครับไปโบท็อกกันครับ คลิปนี้พาไปโบท็อกครับผม มาโบท็อกใบหน้าครับ เขามา ฉีดฟิลเลอร์ครับผม เมียบ้านว่าพามาฉีดครับ บ้านที่พามาโบท็อกครับ เฒ่าหลายเขาว่า <laughs> เอามา แม่บ้านก็นั่งนี่แหละครับ แม่บ้าน แม่บ้านมันไป เฮ็ด ฟันมาแล้วเรียบร้อยครับบัดนี้ก็เลยมา โบท็อกครับบัดนี้ ฉีดฟิลเลอร์ครับ เนาะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับผม ขึ้นเคียงแล้วครับ ฉีดฟิลเลอร์ครับผม ตอนนี้ ฟิลเลอร์คือหยังวะโบท็อกซ์บ่คือหยังบ่ ไม่รู้เรื่องครับผม บรรยากาศนะครับขึ้นเคียงครับผม